สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่อย่างแท้จริงเลยนะคะ ที่นี่คืออำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บ้านของแม่ดองนะคะ อันนี้ไป
โอ้ยเบาๆหน่อย
รดน้ำดำหัวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ นี่ค่ะ ลูกสะใภ้กับหลานสาวเลยนะคะน้องขวัญข้าว
ขวัญข้าวสนุกไหมขวัญข้าว
น้องขวัญข้าวนี่มาดำหัว
ขวัญข้าวเล่นน้ำเหรอลูกย่าง่วง
พ่อใหญ่แม่ใหญ่เลยเนาะ เขาที่นี่เขาเรียกว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะคะ
การ์ตูน
แต่ถ้าระดับเราก็จะเรียกพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แต่ถ้าเป็นเหลนนี่ก็เรียกพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเขาว่าอย่างนี้เนาะ ดูสิ เอาน้ำใส่ถังแล้วก็ดูสิคะ คุณยายใส่คอกระเช้าแล้วก็นุ่งผ้าถุงมารอให้ลูกหลานรดน้ำเต็มที่ อันนี้ก็คือบ้านนี้มีลูกหลานเยอะมากนะคะ อันนี้ยังขาดไปอีกตั้ง สามสี่ ครอบครัวค่ะ มาไม่ครบนะคะ
น้ำเตยไม่นอนเลยเหร
ด้วยสถานการณ์โควิดก็อย่างที่รู้เนาะ
อย่ายังนอนไปแล้วอ่ะ
โห มะม่วงดกมากพี่น้อง
โอ้ดูมะม่วงดิที่อกร่องนี่นะ
นี่ค่ะ รวบรวมเงินกันนะคะ เอาใส่ขันไหว้นะคะ แล้วก็ถึงตอนท้ายมาก็จะแบบว่าหารกันค่ะ มาดูจำนวนเงินได้เท่าไหร่ก็หาร อย่างมีผู้ใหญ่อยู่สี่คนก็แบ่งกันไปนะ วันนี้ก็ที่ลูกหลานรวบรวมเงินมา รวบรวมรวมเงินได้กันนี่ก็ผู้เฒ่าผู้แก่สี่ห้าคนนี้ก็จะได้คนละสี่ร้อยกว่าบาทนะคะ <laughs> แต่ว่า
กลัวที่ไหนอะน้ำอะใช่ไหม
รดน้ำกันได้สนุกสนานค่ะ
พ่อ หนาวไหมพ่อ
พวกหลานๆเขาก็อาบน้ำให้พ่อปู่เลยนะคะ
พ่อไม่ดีนะ
เราเรียกพ่อปู่เนาะ แต่เขาเรียกพ่อใหญ่ อาบน้ำสระผมให้พ่อปู่เลยสนุกสนานเล่นกัน นี่พี่น้องกันล้วนๆเลยนะคะไม่มีคนอื่นนะคะ
ม่วน ตรงนั้นไปทุ่งนา
แถวนี้ซอยเนี้ยบ้านพี่บ้านน้องค่ะ ปิดซอยเล่นเลยค่ะ น้ำท่วมซอยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะตรงเนี้ยเป็นลูกหลานของพ่อใหญ่หมดเลย พ่อใหญ่มีลูกเยอะนะคะ แตกหน่อแตกกอมา เราก็เป็นพ่อดองแม่ดองอีกทีเนาะ
ขวัญข้าวกลัว
เราก็มากับเขาด้วยค่ะ ร้อยเอ็ด เพราะเรามาหาหลานสาวนะคะ
พ่อหันทางพ่อ
หลานขวัญข้าวของเรา หลานสาวคนแรกนะคะ สนุกมากพี่น้อง ที่นี่คือร้อยเอ็ด สนุกเหมือนทางเหนือบ้านแก้วเลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะคะ แก้วก็ยังไม่ได้ไปหาเพื่อนๆเลยนะ เพราะว่ามาสงกรานต์ที่ร้อยเอ็ดนะคะ กลับไปกรุงเทพเมื่อไหร่ จะกลับไปหาไปเยี่ยมเยือนเพื่อนๆเพื่อนๆนะคะ อย่าโกรธอย่าว่ากันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ค่ะ ประเพณีที่ดีงามของเรานะคะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่จริงท่านดีใจกันมากเลยค่ะ ให้ลูกหลานมาอาบน้ำให้นะคะ ดีอกดีใจกันนะคะ เราไปจากกรุงเทพเราก็ใส่แมสนะคะ มาหาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ คนที่เขาอยู่ด้วยกันตรงที่นี่เขาก็ไม่ใส่แมสเพราะเขาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่เราไปไกลแต่ว่าตรวจ เอ ที เค กันหมดแล้วนะคะ มีขีดเดียวค่ะ ระยะทาง ระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันตรงนี้เราก็จะใส่แมสตลอดนะคะ เรารักษามาตรการเดิมเพราะเรามาไกลนะคะ น้องๆที่เขามาไกลเขาก็ใส่ คนที่ไปจากกรุงเทพก็ใส่แมสกันหมดแหละค่ะ กลัวคุณปู่คุณย่าจะติดโควิดติดเชื้อเราอาจจะเป็นตัวนำเชื้อไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราก็ป้องกันเต็มที่แล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ร้อยเอ็ด เพชรงามแห่งแดนอีสาน ดังเทพประทานสวยปานประหนึ่งเมืองฟ้า ผู้คนก็งามวัดวาอารามเด่นตา งามทั้งน้ำใจประชาบ้านเมืองเกลื่อนตาไรนาสมบูรณ์ และตระการผู้บึงพลานชัย ประดับเมืองไว้ให้งามวิไลผ่อนคลายเสื่อมสูญ น้ำพึ่งใสช่ำดังน้ำใจคนเพิ่มพูน ไม่มีวันแล้งแห้งสูญเพิ่มพูนความรักและสามัคคี ร้อยเอ็ด นี้มีเขตแดนไพศาล แต่ครั้งโบราณเขาขานนำกล่าวเรื่องราวยังมี สุวรรณภูมินั้นคือชื่อแดนแห่งนี้ รวมสายเลือดไทยที่มีสร้างแดนแห่งนี้ให้งามวิไล ทุ่งกุลา ร้องไห้กว้างไกลสุดตา กว้างจนกุลาร้องไห้ก็ว่าสุดฟ้าฝันไป ถึงกว้างก็แต่ ยังแพ้น้ำในห่วงใจ ที่แผ่กระจายออกไปครอบคลุมอยู่ในเมืองร้อยเอ็ดเอ่ย